ก็มาเจอกับช่อง NUM32
อีสปอร์ตเก่ง
อีกครั้งนะครับ
เสื้อเทพ
กับการพาคิวในเกม PUBG Mobile ตะลุยกันแบบ ยับยับเลยนะครับ วันนี้เราเก็บมาให้ดูแบบจุใจนะครับสำหรับไฮไลท์ในการไล่คิว จัดไปแบบ ยาวๆ เน้นๆ มันๆ กันไปเลยครับ นี่ โบ๊ะเขาให้ นี่แหละครับผม ยับครับ ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แต่ก็พอมีเล่นบ้างนะครับ พอได้เก็บไฮไลท์มาฝากกันนะครับ จะเป็น โหมดโซโล่นะครับ พอได้มี เล่นบ้าง สวยๆแบบ โหมดก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไม่ได้เทพขนาดนั้นนะแต่พอมีเล่นบ้างครับ
ประตูไม่เจอชีวิต
ก็พอมีตะลุยเล่นเป็นพักๆ
ไป งานจะต้องไป
แต่ยังไม่ได้ไปลองเล่นกับหุ่น Transformer เลยนะ ได้กลับมาเล่น เดี๋ยวอาจจะหาจังหวะไปเล่นกับพวกหุ่นซะหน่อยครับ อาจจะมีโอกาส ได้เอามาไล่คิวได้ ไปกันต่อครับ จัดมาแบบจุใจนะครับ รอบนี้นี่คิวกันยับๆนะครับ เดือดๆเลยนะครับ นี่ครับ เกือบตายครับ เกือบตุย เกือบตุย นี่ครับ กดยับครับตอนนี้
Ends now, Megatron. Time still breathes. How tedious.
เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง จังหวะนี้นี่คือแบบเกือบไม่รอดนะครับ หรือว่ายิงกันเดือดอยู่จังหวะแอบมุมนี้นี่โอ้โห สู้กันนานนะครับ กว่าจะคิวกันได้เนี่ย ยับครับ เกือบไม่รอดเหมือนกัน ดูเดือดดูเดือด ยิงไกลครับลูกนี้ ช็อตนี้ยิงไกลครับ เกือบไม่รอดเหมือนกัน กดยับ เดือดครับดูเดือดมาก โอ้โอ้ จังหวะไปโดนที่บันทึกนะครับ <laughs> เกือบไม่รอด โอ้โหหวุดหวิดเงี้ยนะครับ มันก็จะมีจิ้มไปโดนบ้างนะครับทำให้อาจจะ มีอะไรแปลกๆนิดหน่อยครับแต่รวมๆก็คือยังเล่นได้นะครับ และนี่ก็คือธนูระเบิดครับ เป็นของที่ ได้ลองยิงซ้อมๆนะครับ <laughs> แต่ยังไม่เคยได้เก็บคิวกับใครเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นเนาะลองแต่ได้ลองเล่นยิงดูบ้างแต่ก็เฟี้ยวอยู่ครับเฟี้ยวอยู่แต่ยิงไม่ง่ายเท่าไหร่นะธนูเนี่ย ธนูระเบิดเข้าไปครับดอกนี้ จังหวะกระสุนหมดนะปืนหลัก ใช้ธนูหมดใช้ธนูได้อยู่ครับพอเล่นได้อยู่ จังหวะนี้ครับบวกครับงานนี้ต้องบวก ไอ้ครับบวกครับ เกือบไปครับ โอ้ยังไม่เกือบครับเลือดยังเยอะอยู่ บวกไปครับงานนี้ไปครับ ไปกันต่อครับเน้นๆครับวันนี้ครับเก็บคิวกันมาไม่รู้กี่คิวครับ จัดให้ดูแบบจุใจไปเลยครับผม โอ้ ไอ้เรียบร้อยครับผมคิวไปอีกหนึ่งคิวครับ ดุเดือดเลยครับตอนนี้ ไล่คิวกันน่าดูเลยครับ โอ้สุดยอดครับ ไปคิวนะครับ มาทุกมุมทุกองศาอย่างเงี้ยครับ ไอ้ยะ ยิงระยะไกลหน่อยครับตรงนี้ ไม่ธรรมดาครับเก็บไปคิวครับ ช็อตนี้ยิงเฮลครับ ช็อตยิงธนูระยะไกลครับ ยิงยากครับ องศาก็ไกลนะครับยิงค่อนข้างยากเลยครับลูกนี้ แต่เอาจนได้ครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับ ยิงคิวได้ครับจากธนูระยะไกลครับ ไม่มีคนครับมีคน ฟิวตบแม่ เด็ดขาดเลยครับดอกนี้ ดอกเดียวอยู่ครับ และนี่ก็เป็นช่วงท้ายนะครับ ของแมตช์ล่าสุดที่เล่นไปนะครับ มีใจเย็นครับดื่มสักกรึบก่อน เป็นช่วง2คนสุดท้ายแล้วครับจังหวะนี้ และเราก็ เห็นแล้วนะฮะ จังหวะนี้ เลือกใช้ธนู โบ๊ะติดต้นไม้ เอ้ย เล็งยากเลยธนู แต่ชอบครับชอบเฟี้ยวดิโป๊ะเขาให้ครับเรียบร้อยครับ แล้วก็จบอันดับหนึ่งได้อีกครั้งครับ
We're the best.
ถือว่า หนำใจครับ คิวมาให้ดูได้เยอะอยู่พอสมควรครับรอบนี้ หวังว่าจะจุใจนะครับสำหรับคนที่แวะมาดูนะครับ และถ้าชื่นชอบกดไลค์กดใจ Subscribe ให้กันได้นะครับและเราก็จะพาไปดู คลิป คิวกันต่อไปนะครับในอนาคต ไว้เจอกันนะครับ ก็ช่วงฉลองนะฮะ ช่วงฉลองละชัยชนะละ เราจะจัดระเบิดให้แบบบุ้มบั้มแล้วหน่อย และนี่ก็คือ ช็อตบุ้ม เน้นๆครับผม มันแรงมาจากระเบิดนะเนี่ย